สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็อยากแชร์เรื่องราวที่น่าประทับใจของวันหยุดนี้เนาะค่ะ ซึ่งเอ่อก็คือ เป็น เป็นการขายสินค้านั่นแหละค่ะ คือเอาสินค้าครัวยายจีนมาเปิดตลาดอยู่อเมริกาเนาะค่ะ แล้วก็ มีลูกค้าที่เพิ่นทำ YouTube เนาะที่เพิ่นเปิดเจอแล้วเพิ่นสั่งสินค้า ของครัวยายจีนเนี่ยค่ะ อยู่เมืองไทยส่งให้ครอบครัวเพิ่นที่อยู่เมืองไทยกิน แล้วที่นี่พอเพิ่นฮู้ว่า เอามาเปิดตลาดขายอยู่ในอเมริกา เพิ่นก็ตามมาอุดหนุนเนาะค่ะก็นัดเจอกันร้านอาหารข้างนอกนี่ล่ะค่ะแล้วนัดเจอกันร้านอาหารที่อยู่แถวๆบ้านนี่ล่ะก็ทำความรู้จักกันตามประสาอ่าคนไทยในต่างแดนเนาะค่ะน้องเพิ่นก็น่ารักแล้วก็รีวิวของเพิ่นก็ตื่นเต้นขนาดเด้อค่ะก็ ขอเป็นอัดเสียงเนาะค่ะตอนแรกบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิเอาเสียงออกมาได้ก็เลยต้องใส่ภาพเก่าประกอบไปข้างในเด้อค่ะก็มาเบิ่งกันว่าเพิ่น มีความตื่นเต้นจั่งใดแล้วก็ มีความน่าประทับใจจั่งใดเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในคลิปนำกันค่ะ
โอเค
ถือของมันบ้าง
ถือปลาแดกถือปลาแดก
ถือปลาแดกของถูกดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวโลโก้โลโก้อยู่ใส่โลโก้โลโก้
โลโก้อยู่ทางนี้อันเขียนผิดอีกต่างหากต่างเป็นหยัง แล้วก็เขียนให้แต่ว่าปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะ
ขายดิบขายดี
เอ็งเฮง
โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกรอบเนาะค่ะ หลังจากที่ให้เห็นไปนั่นเด้อค่ะ ก็คือ การที่แต่ละมื้อเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่เด้อค่ะ ยุ่งๆกับการเอ่อเปิดตลาดขายปลาร้าบองของครัวยายจีนเนาะค่ะก็สิมีปลาร้าบอง มีปลาแห้งอย่างที่เห็นนั่นล่ะค่ะ ไผที่อยากสั่งไปชิมลองเบิ่งเด้อค่ะ ในไทยก็มีราคาในไทยนะคะ จากเพจเนาะค่ะ เพจที่ให้สิเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะ มีลิงก์ให้กดไปได้เด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดสิสั่งไปจำหน่ายหรือว่าสั่ง อ่าอุดหนุนสินค้าในต่างแดนในอเมริกาก็ได้เด้อค่ะ แล้วก็นี่เนาะค่ะจากการที่ว่าอยู่อเมริกาเฮ็ดหยังเนาะค่ะก็ทุกๆคนหลายๆคนก็มีสิ่งที่ต้องเฮ็ดหลายๆคนหลายๆแบบเนาะค่ะ แต่อันนี้ก็คืองานประจำก็มีอยู่เนาะค่ะ แล้วก็เอ่อ ก็อยากเปิดตลาดให้ครัวยายจีนขายอาหารอิสานเนาะค่ะก็อยากเปิดให้ลาวกะ มื้อนี้ก็ไปส่งสินค้าให้ลูกค้าก็นัดรับแถวๆบ้านนี่แหละค่ะ เป็นเอ่อน้องที่เฮ็ด YouTube คือกันเด้อค่ะ ช่องนี้สิเฮ็ด YouTube เกี่ยวกับ เอ่ ธรรมชาติป่าแล้วก็ อ่า ให้เห็นเกี่ยวกับ ธรรมชาติแถวบ้านของของเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็มีพวกเห็ดมีพวกธรรมชาติหลายๆอย่างเด้อค่ะช่องนี้น่าติดตามถ้าผู้ใดสนใจเกี่ยวกับเอ่อธรรมชาติล้วนๆเลยเด้อค่ะอ่าความเป็นอยู่ของ คนที่มีบ้านอยู่ในป่ากะติดตามช่องนี้ได้เด้อค่ะเป็นช่องเอ่อ เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนเอ่อไว้ตรงนี้เนาะค่ะเป็นช่องนี้เนาะค่ะน้องเพิ่นก็สิมากินปลาร้าบองเด้อค่ะก็เป็นของมักของเพิ่นเลยเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ถ้าดึงเสียงที่เพิ่นอ่าเปิดกระปุกแรกๆแล้วก็เพิ่นอ่าส่งส่งอ่าข้อความเสียงมาบอกถ้าเฮ็ดได้ก็เดี๋ยวเสียงมาเปิดให้เนาะค่ะ ถ้าดึงออกมาเป็นเนาะค่ะเนาะ
พี่นาคะ จากที่แจงได้กิน แจ่วปลาแดกแล้วโอ้ยังเผ็ดอยู่อืม พี่นาโอ้แซ่บค่ะแซ่บเออ ก็สิส่งไปนั่นขอความเสียงมาตีมันจังไดอารมณ์ค่ะเพราะว่าแซ่บอีหลีค่ะพี่นา แจงเปิดออกมานี่กินเอ่อ สมุนไพรนะคะหอมค่ะพี่นาบ่มีกลิ่นคาวเลยค่ะอุ้ยแซ่บแจงติดใจเลยสำหรับปากแจงแล้วนี่พี่นาเออแซ่บแล้วก็บ่หวานค่ะพี่นาบ่หวาน บ่หวานเกินไปมันแซ่บอะสำหรับแจงอะอืมอุ้ยขอบคุณนะคะพี่นาขอบคุณขอบคุณ ตั้งแต่มาอยู่อเมริกาสามปีกว่า ถึงได้ สัมผัสรสชาติ ปลาร้าบองแบบบ้านเฮาอีหลีค่ะพี่นาแจงนี่โอ้ยแบบ แจงกินเนี่ยแจงอันยำตอนปลาร้าแม่แจงกินแบบดิบเลยค่ะ มันแบบโอ้ยมันนัวค่ะพี่นามันนัวมันนัวแบบว่า เนาะกะกินต้านของ เจ้าต้มมาเราก็กรองเป็นเนื้อเนาะอันนั้นมันกะมันบ่คืออันนี้อันนี้มันแซ่บค่ะพี่นาขอบคุณหลายๆโอ้แซ่บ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 อีหลีค่ะพี่นาแซ่บเออ โอ้ย แบบติดใจเลยค่ะจ้ะ แต่ว่า เนาะแจงกับมาอยู่นี่เนาะแจงกะ เอ่อในเรื่องความเผ็ดเนาะ มันก็เผ็ดสำหรับแจงเพราะว่าแจงกินเผ็ดบ่ค่อยได้ก็ตะกี้แล้วค่ะกิน พริกได้เทื่อละสองเม็ดบ่ถ้าเวลาเฮ็ดส้มตำ แต่ว่าพูดถึงว่าโอ้แซ่บแซ่บขอบคุณหลายๆค่ะพี่นาขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะขอให้อั่น สินค้าโอท็อปของพี่นากับแม่พี่นาขายดิบขายดีเด้อค่ะเอามาอั่น สั่งมายามใดกะ ขายหมดขายเกลี้ยงค่ะพี่นาให้ลูกค้าติดใจให้ร่ำๆรวยๆค่ะแต่ว่าแจงนี่บอกเลยว่าแจงติดใจจะบอกพี่จอนว่าโอ้ เนี่ยล่ะรสชาติแบบคนคนอีสานเนี่ยล่ะแบบที่ว่า ฉันอยากกินมาโดนแล้วฉันไม่ได้กินสินะเพราะว่ามัน เป็นน้ำเลือดมันแบบ มันฉุกฉีดค่ะ <laughs> มันรู้ว่าจะอธิบายจะได้จะมาแซ่บค่ะพี่น้าเข้าไปแล้วค่ะอุ้ยขอควบสิยาวเกินไปจ้าจ้าจ้า
แล้วก็อ่านี่แหละค่ะก็ ขายก็สั่งมาขายในราคานี้เนาะค่ะคิดว่าเอ่อราคาก็น่าสิปกติทั่วไปเนาะค่ะแต่สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะหลังจากที่ไปเจอกันกับน้องเพิ่นแล้วก็ บ่ได้ถ่ายรูปอีหยังหลายเนาะค่ะ เอ่อแล้วเข้าไปร้านอาหารก็ลืมถ่ายเนาะค่ะแล้วลืมถ่ายรูปลืมถ่ายคลิปอีหยังไว้แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเอ่อหาซื้อของร้านเอเชียเนาะค่ะที่นี่เดี๋ยวสิมาเปิดของร้านเอเชียให้เบิ่งมื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อหยังหลายเพราะว่ามื้ออื่นสิเอาเอ่อสินค้าเนาะค่ะของครัวยายจีนสิไปขายอยู่วัดเอ่อ วัดใหญ่วัดวอชิงตันเนาะค่ะอยู่อ่าวัดอยู่ออเบิร์นนะคะเนี่ยค่ะ ผู้ใดสนใจอุดหนุนก็อุดหนุนได้เด้อค่ะตามวัดหรือว่าสั่งมาเด้อค่ะอันนี้ไปซื้อมาจากร้านเอเชียเนาะค่ะ ซื้อมาเท่าใดสิให้เบิ่งเอ๊ะอยู่ไสล่ะ ซื้อมาทั้งหมดมื้อนี้ ยี่สิบห้าจุดเก้าหก เหรียญซื้อหน่อยๆค่ะเพราะว่ากับข้าวเฮาหลายเนาะค่ะไปซื้อหน่อยๆ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก เหรียญได้หยังมาแน่เนาะค่ะ ได้บักฮุ่งสุกมาหน่วยหนึ่ง บักฮุ่งสุกหน่วยนี้หน่วยเท่าใด เบิ่ง หกเหรียญหกเหรียญเก้าสิบเก้าเนาะค่ะบักฮุ่งหน่วยนี้หกเหรียญเก้าสิบเก้า ได้บักม่วงมาหน่วยหนึ่งค่ะสิเอามาจิ้มกับอันปลาร้าบองเฮาโอ้ยเห็นแบบ เห็นนั่นคนอื่นเขากินก็อยากเจ้าของมีปลาร้าบองแบบรสแซ่บที่สุดแล้วก็เดี๋ยวสิเอาปลาร้าบองมากินให้เบิ่งเนาะค่ะ จิ้มกับบักม่วงแซ่บๆบักม่วงหน่วยนี้จักบาท จักเหรียญล่ะ เอ๊ะบ่รู้จัก Thai eggplant Thai eggplant นี่สามเหรียญยี่สิบเก้าเด้อค่ะนี่สามเหรียญยี่สิบเก้า แล้วก็ ซื้อผงแหนมมาผงแหนมนี่ราคาเท่าใด ผงแหนมนี่ราคาสามเหรียญ สามเหรียญเก้าสิบแปดเราก็ได้ได้เราก็ได้ oyster sauce มาเด้อค่ะ oyster sauce นี่ห้าเหรียญสามสิบเก้าเนาะค่ะ อันถุงเด้อค่ะถุง ศูนย์จุดศูนย์แปด เหรียญนะคะถุงนี่เขาก็คิดเด้อค่ะ เพิ่งสิเบิ่งปกติก็บ่เบิ่งดอกว่าเขาว่าเขาคิดค่าถุงเนาะ พาวหนึ่งพาวจุดแปดเก้าเอาป้ามันสิหกเหรียญปานนั้นบ่ ก็สร้างเถอะมันเท่าใดก็สร้างเนาะค่ะแต่อยู่นี่คือซื้อมาได้แค่นี้ล่ะค่ะได้แค่นี้ ยี่สิบห้าจุดเก้าหก เหรียญเด้อค่ะนี่ล่ะค่ะการทำมาหากินอยู่นี่เฮาซื้อของมาเฮาเอาของมาจากบ้านเฮาก็เอามาขายก็ได้กำไรนิดหน่อยเนาะเฮาก็ไปซื้อของกินที่ เฮาบ่มีเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะการใช้ชีวิตในอเมริกา ทำมาหากินคือจังว่านั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะค่ะ ถ้าใครอยากอุดหนุนสินค้าครัวยายจีนก็ฝากกดติดตาม ลิงก์เพจนะคะเพจครัวยายจีนขายอาหารอิสานหรือว่าสั่งอาหารได้จาก เฟซบุ๊กของ Varinya เค จี นะคะคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะปลาร้าบองติดตามได้นะคะสั่งไปชิมได้แซ่บแซ่บนัวทุกคำค่ะสวัสดีค่ะ